เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนแนะนำสถานที่ว่า อากาศเย็นเย็นจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศที่ ยาย ยายอ๋ออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้า ยายอ๋อจะพามาเบิงที่พักของยายอ๋อที่อยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนาะจ้ะ จ้ะ ยายอ๋อจะพามา เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนแนะนำสถานที่ว่า อากาศเย็นเย็นจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศที่ยายอ๋อ จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลัก ยายอ๋ออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ ยายอ๋ออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลัก จ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ หมองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อน หย่อนใจเนาะจ้ะจ้ะ อากาศดีๆที่อยู่ในปอดจ้ะ สบายสบายกลางเต็นท์เนาะจ้ะแต่ยายอ๋อรีวิว ห้องให้เบิ่งก่อน จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะ เพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลักคลิปนี้กะ แค่นี้เนาะจ้ะจ้ะขอบคุณด้วยจ้ะที่รับชมคลิปยายอ๋อมมักมวนเดี๋ยวยายอ๋อมจะพาเที่ยวชัยภูมิอีกเด้อจ้า เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนแนะนำสถานที่ว่า อากาศเย็นเย็นจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศที่ยายพ่อกระเป๋าตังค์แม่อยู่ในห้อง จ้ะ จ้ะ บรรยากาศดีจ้ะยายออกมาเช็คอินแล้วยายออกก็ต้องเก็บบรรยากาศไว้ก่อนหน่อยจ้ะพอผมจ้ะรีวิวห้องเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณห้อง ของยายออที่ยายออจะพักนะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลัก อากาศเย็นสบายจ้ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้ะ ไปเพิ่นเก็บไป ให้นักท่องเที่ยวพัดนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนเด้อจ้ะที่แนะนำสถานที่เนาะจ้ะไปเพิ่นเก็บไป ให้นักท่องเที่ยวพัดนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนเด้อจ้ะที่แนะนำสถานที่เนาะจ้ะ บรรยากาศ บริเวณรีสอร์ท โดยตรงจ้ะ เต็มหมดเลยจ้ะ จ้า ยายออจะพามาเบิงที่พักของยายออที่อยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนาะจ้ะ จ้ะ ยายออจะพามา ยายอออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ ไอเพิ่นเก็บไป ให้นักท่องเที่ยวพัดนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนเด้อจ้ะที่แนะนำสถานที่เนาะจ้ะ ยายอออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ ยายอออยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ บรรยากาศ บริเวณรีสอร์ท โดยตรงจ้ะ เต็มหมดเลยจ้ะ บายบายคลิปนี้แค่นี้จ้าหวัดดีจ้าปังปัง คลิปนี้กะ แค่นี้เนาะจ้าจ้าขอบคุณด้วยจ้าที่รับชมคลิปยายออมมักมวนเดี๋ยวยายออมจะพาเที่ยวชัยภูมิอีกด้วยจ้า จ้าที่พักของเพิ่นโดยรอบเนาะจ้า อยู่ไกลๆกับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะสามร้อยเมตรเองเนาะจ้าโดยรอบเนาะจ้า ไอเพิ่นเก็บไป ให้นักท่องเที่ยวพัดนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนด้วยจ้ะที่แนะนำสถานที่เนาะจ้ะ คลิปนี้กะ แค่นี้เนาะจ้ะจ้ะขอบคุณด้วยจ้ะที่รับชมคลิปยายออมมักมวนเดี๋ยวยายออมจะพาเที่ยวชัยภูมิอีกด้วยจ้า จ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ มองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้ะจ้ะพอจะนอนพักคืนนี้เนาะจ้ะจะอยู่ห้องนี้เนาะจ้ะ จ้ะ พรุ่งนี้ยายออกกับว่าจะเดินทางต่อ ไปจ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ มองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้ะ จ้ะว่าเพิ่นบอกว่า ยามคืนฝนตกจ้ะช่วงนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่าย ถ้าเกิดว่า ช่วงเช้ามีหมอกสวยงาม เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลายเพิ่นเจ็บไป ให้นักท่องเที่ยวพัดนักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณเพื่อนด้วยจ้ะที่แนะนำสถานที่เนาะจ้ะว่าเพิ่นบอกว่ายามคืนฝนตกจ้ะช่วงนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่าย ถ้าเกิดว่า ช่วงเช้ามีหมอกสวยงาม โดยรอบเนาะจ้ะ จ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ หมองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะจ้ะจ้ะยายออกก็จะเอามาให้ชมอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายออกจะพาชมบรรยากาศ ว่าเพิ่นบอกว่ายามคืนฝนตกจ้ะช่วงนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่าย ถ้าเกิดว่า ช่วงเช้ามีหมอกสวยงาม ยายออกอยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ บายบายคลิปนี้แค่นี้จ้าหวัดดีจ้าปังปัง บรรยากาศ บริเวณรีสอร์ท โดยตรงจ้ะ เต็มหมดเลยจ้ะ ยายออกอยู่นี่จ้ะจ้ะ จ้ะ ไปกลางเต็นท์เนาะจ้ะแต่ยายออกรีวิว ห้องให้เบิ่งก่อน จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลักพ่อกระเป๋าตังค์แม่อยู่ในห้อง จ้ะ จ้ะ บรรยากาศดีจ้ะยายออกมาเช็คอินแล้วยายออกก็ต้องเก็บบรรยากาศไว้ก่อนเนาะจ้ะเพราะ จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลัก จ้ะที่พักของเพิ่นโดยรอบเนาะจ้ะ อยู่ไกลๆกับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาเนาะค่ะสามร้อยเมตรเองเนาะจ้ะ อากาศเย็นสบายจ้ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้ะ โดยรอบเนาะจ้ะ ก็จะนอนพักคืนนี้เนาะจ้ะจะอยู่ห้องนี้เนาะจ้ะ จ้ะ พรุ่งนี้ยายออกกับว่าจะเดินทางต่อ ไปกลางเต็นท์เนาะจ้ะแต่ยายออกรีวิว ห้องให้เบิ่งก่อน เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนแนะนำสถานที่ว่า อากาศเย็นเย็นจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศที่ยายออก จ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเพิ่นบอกมันต้นสตอ ต้นสตอเพิ่นเจ็บลูกไปแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่านักท่องเที่ยวมาหลัก อากาศเย็นสบายจ้ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้ะ ไปกลางเต็นท์เนาะจ้ะแต่ยายอ๋อรีวิว ห้องให้เบิ่งก่อน บรรยากาศ บริเวณรีสอร์ท โดยตรงจ้ะ เต็มหมดเลยจ้ะ อากาศดีดี ที่อยู่ในปอดจ้ะ สบายสบาย เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนแนะนำสถานที่ว่า อากาศเย็นเย็นจ้ะเพื่อนเพื่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศที่เยอะจ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ มองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อน หย่อนใจเนาะจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณเพื่อนบัลลังก์ที่แนะนำเนาะจ้ะ มองเที่ยวเนาะจ้ะอากาศดีๆบรรยากาศดีๆมาพักผ่อน หย่อนใจเนาะจ้ะจ้ะ